แผนรัฐประหารล้มรัฐบาลชาติชาย ในขณะที่ความขัดแย้งของกองทัพและรัฐบาลพลเอกชาติชายรุนแรงเพิ่มขึ้น กระทั่งฟางเส้นสุดท้ายได้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กองบัญชาการทหารสูงสุดได้แถลงการยึดรถของอสมท เพราะต้องสงสัยว่าทำให้ระบบการสื่อสารของทหารถูกรบกวน จากเหตุการณ์นี้สร้างความแตกแยกในฝั่งรัฐบาลและกองทัพอย่างมาก ค่ำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะทหารได้เข้าพบพลเอกชาติชายเพื่อขอร้องให้ยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ แต่คำขอนั้นได้รับการปฏิเสธ จากนั้นคณะทหารจึงได้วางแผนจะเข้ายึดอำนาจ การรัฐประหารได้เริ่มต้นขึ้นในวันรุ่งขึ้นทันที ได้มีการส่งพลอากาศเอกเกษตรผู้บัญชาการทหารอากาศที่ต้องอยู่ที่เกาหลีใต้แต่กลับมารอส่งนายกเพื่อให้แน่ใจว่าอยู่บนเครื่องบิน จากนั้นบนเครื่องมีชายใส่เสื้อซาฟารีสามคนควักปืนสั้นออกมาขู่จับตัวนายกและคนบนเครื่องบิน ขณะนั้นทหารบกจำนวน สองพัน ก็เคลื่อนออกประจำจุดสำคัญต่างๆที่กำหนดไว้ ส่งผลให้การรัฐประหารครั้งนี้สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว